ผู้สื่อข่าวไปสำรวจราคาอาหารสดภายในตลาดเกษตรอำเภอเมืองมหาสารคามนะคะ ปรากฏว่าเป็นไปตามที่มีการพูดกันเลย ผักหลายชนิดปรับขึ้นราคาค่ะ โดยเฉพาะผลไม้ที่คนนิยมกันมากอย่างมะละกอมาทำส้มตำเนี่ยนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลายเท่า ปีที่แล้วมะละกอตกถุงละ 30-40 บาท แต่ปรากฏว่าหลังปีใหม่ ราคาพุ่งเป็นถุงละ 180 ถึง 280 บาทแล้วค่ะ มะเขือเทศกระหล่ำปีก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นเช่นกัน กระทบกับยอดขายของพ่อค้าแม่ค้า เพราะว่าเดิมลูกค้าเขาสั่งทีมากๆ ก็ต้องปรับลดปริมาณการสั่งซื้อลงครึ่งหนึ่งค่ะ
มะละกอก็ ขึ้นสูงอยู่ปีนี้แทนที่มะละกอจะยังจะไม่แพงนะแต่แพงมันจะแพงเดือนเมษาพฤษภาอย่างนี้ได้มะละกอมันจะแพงช่วงนั้นแต่ที่นี่ปีนี้มันแพงเลย
ค่ะ
มันยังไม่ลงเลย
แต่ก่อนเท่าไหร่
ตอนนี้มันถูกสุดเท่าไหร่แม่30 บาท
พอขึ้นแบบนี้ก็หนีไม่พ้นต้องไปดูเสียงสะท้อนจากเจ้าของร้านอาหารเจ้าของร้านส้มตำนะคะ คุณชวลิตเหล่าสมบัติ เขาขายอยู่ข้างๆใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามเขาบอกว่าโอ้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาเนี่ยราคามะละกอปรับขึ้นถุงหนึ่ง280 บาท มะเขือเทศเพิ่มจาก 30 เป็น 60 บาทแล้ว แต่ว่าทางร้านก็พยายามยังไม่เพิ่มราคานะคะ เพราะว่าต้องรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ ส่วนรายการอาหารบางอย่างที่มีหมูเป็นวัตถุดิบหลักอย่างน้ำตกหมู หมูกรอบ ต้มแซ่บกระดูกหมู ตอนนี้ต้องเลิกขายชั่วคราวไปแล้วนะคะ เพราะว่ารับต้นทุนไม่ไหวจริงๆ เหลือแค่หมูกระเทียมทอด ก็ต้องปรับราคาเหมือนกันเดิมเนี่ยขาย 79 บาท ตอนนี้เป็น 99 ไปแล้วค่ะ คือพยายามที่จะไม่ให้กระทบกับผู้บริโภคมากจนเกินไปนักค่ะ